Oh.
อยู่ห้องนี้ได้ไหมตู้ใหญ่ ได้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 อยู่ห้องนี้แหละ เฮ้ยมองอะไรไม่เห็นเลยอะ ผมต้องกดมองทะลุอะ ผมได้ยินเสียงเท้ามาใกล้ๆนะ มีคนเข้าห้องมาสองคน โอเคโอเคยังรอดอยู่ ยังรอดอยู่ งงมาก เจนโอ้โหผมได้แต่ของใหญ่ว่ะ ได้แต่ของใหญ่ว่ะทุกคน อย่างซวยอะ